ขมิ้น ขมิ้น อ่านว่า ขมิ้น ขยับ ขยับ อ่านว่า ขยับ ขยำ ขยำ อ่านว่า ขยำ ขยุ่ม
แดดก็ร้อนขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่า ขยุ่ม
หาอยู่หากินเนาะนี่ก็
ขลัก
อืม
อยู่ห้องเฉยๆไม่มีอะไร
อืม
ขลัก อ่านว่า
อืม
ปลา
แม่นบ่ล่ะ ฮ้อนก็ฮ้อน
เราก็กับข้าว
อ่านว่า ของ ของ อ่านว่า ของ
เอามาแบบเนี้ย
เอาดิเอามาใกล้ๆ
ขัง อ่านว่า
เออแค่แน่
ขัง
สี่โอ้สี่แล้ว
ขัดข้อง ขัดข้อง อ่านว่า
สี่ยังอ่ะ ปลาสี่ตัวบอก
ขัดสน
ใครแน่นี่ใครแน่กูมักสี่เนี่ย
ขัดสน อ่านว่า ขัดสน ค่าขอบขันธสีมา ค่าขอบขันธสีมา อ่านว่า ค่าขอบขันธสีมา ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า อ่านว่า ข้าพเจ้า ข้าราชการ
ยากครับ
ข้าราชการ
ฉีกดางดิ
ข้าราชการ
ดีก็จะเอาไหนตกแล้ว
ซื้อมาใหม่ไม่ว่าเหรอ
พูด พูดง่ายนะ
อ้าวบอกปลดยาก
ข้าวต้ม อ่านว่า
อยากปลดง่ายๆไหมบอกวิธี ฉีกดางดิ
ข้าวเปลือก ข้าวเปลือก
ความสลาดของคนก็ต้องฉีกดางหนาดเสาเขา
ว่า ข้าวเปลือก
มันนี่กรีดยังฟันออกเลยเสาบ้านอ่ะ
ว่า
พอเดินไม่ได้ฟันออกดิ
ขุกคิด
ใส่ปลาเกลือ
คิด อ่านว่า ขุกคิด
รู้จักไหมไซปลาเกลือ
รู้หรอก นี่มาใส่ปลาเกลือปลาเกลือ
ขุน
ตากแดดแล้วทอดแล้วโยนให้หมากินคนไม่ต้องกิน
อ่านว่า
ทำไมอ่ะ
ขุนข้น
เอา กินยากนะก้าง
ขุนข้น
หมากินง่ายได้เหี่ยวกลับกลับกลับ
ว่า ข้น
เดี๋ยวมันแหลม
ขุนเขา
เดี๋ยวตะของเลย
ขุนเขา
ใส่ฟันปลอม
อ่านว่า ขุนเขา ขุนตาล ขุนตาล
มีอะไรแท้บ้าง
อ่านว่า ขุนตาล
นะ
ขุนบานเมือง ขุนบานเมือง อ่านว่า ขุนบานเมือง ขุนวัง
มีอะไรแท้บ้างแท้
ขุนวัง อ่านว่า ขุนวัง ขุนศรีอินทราทิต ขุนศรีอินทราทิต อ่านว่า ขุนศรีอินทราทิต
เอาป่องไม่เห็นได้หรอเนี่ย
เข็น
นี่
เข็น อ่านว่า เข็น